สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้ผมอยู่กับสสแอร์นครปฐมนะครับกรรมาธิการน้ำก็ตั้งใจมาลงดูพื้นที่นะครับมาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับมีอะไรที่เราช่วยประสานงานได้แพลนแรกตอนแรกตั้งใจจะไปที่ยะลานะครับแต่ว่าปรากฏว่าสถานการณ์ที่นี่หนักจริงๆนะครับแล้วก็มาติดอยู่ตรงแยกจะนะนะครับบริเวณนี้ถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยด้านในเข้าไปก็คือท่วมแล้วนะครับถนนที่ตัดผ่านก็พบว่าได้รับรายงานจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับที่บริเวณอยู่รอบนอกนะครับที่ไม่สามารถเดินทางออกมาได้เมื่อกี้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องฝั่งนั้นนะครับที่มีรถฉุกเฉินอยู่ด้านหลังกล้องนะครับก็พบว่ามีผู้ป่วยติดเตียงนะครับหลายๆคนต้องการผ้าอ้อมหรือว่าต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับก็ให้ก็ช่วยหายใจต่างๆแล้วก็ออกมาประสานงานหน่วยงานเพื่อที่จะขออุปกรณ์ วันนี้ที่พาสสแอร์ลงมาด้วยก็อยู่กรรมาธิการน้ำพูดคุยกับหน่วยงานโดยตลอดแล้วก็เดี๋ยวให้แอร์ช่วยอัปเดตสถานการณ์ภาพรวมนิดนึง
ใช่ ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับสถานการณ์น้ำนะครับในบริเวณภาคใต้ตอนนี้ครับหลายๆจังหวัดเลยนะครับก็จะมีฝนนะครับก็เราได้ข้อมูลจากสสนนะครับก็คือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับเขาก็จะที่มีการ พยากรณ์นะครับ3วันล่วงหน้าเนี่ยคือตอนนี้มันจะมีฝนโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้นะครับก็มันทำให้มีน้ำลงมาเติมในส่วนหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้ครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จะอาจจะลดลงนะครับเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่ายังวิกฤตอยู่นะครับเพราะว่าด้านข้างในซอยนะครับในตลาดเนี่ย สามารถท่วมถึงอกเลยนะครับหรือว่าสามารถมิดคอเด็กๆได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่น้องประชาชนจำนวนมากครับต้องเดินทางมาอาจจะหลายร้อยเมตรหรือเป็นกิโลเมตรครับเพื่อออกมาหาของกินครับหามาซื้อของกินกันตรงนี้ก็จำนวนมากเลยนะครับรวมถึงตอนนี้ผมก็ในฐานะที่เป็น กรรมาธิการน้ำครับเราก็ประสานงานกับหน่วยงานนะครับแล้วก็พยายามแชร์ข้อมูลนะครับที่เราได้รับนะครับตอนนี้ก็คือพี่น้องประชาชนครับต้องการก็คือข้อมูลจากหน่วยงานนะครับเพื่อให้สามารถแจ้งเตือนได้พยากรณ์ได้นะครับเพราะว่า2วันที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าอาจจะมีข้อมูลที่เข้าถึงช้ามากครับแล้วก็ไม่ทั่วถึงครับทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้เตรียมตัวครับไม่ได้เตรียมการในการที่น้ำหลากมาในสถานการณ์ภาคใต้ที่ผ่านมาครับผม
เดี๋ยวเราพาไปดูบริเวณรอบๆนิดนึงครับ ที่วันนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะครับก็เป็นเสื้อชูชีพที่พอจะส่งให้หน่วยงานประสานที่หน่วยงานอาสาสมัครนะครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์จำเป็นตอนนี้ แล้วก็พบว่าหลายๆพื้นที่ยังขาดเหลืออยู่
ครับแต่อีกอย่างนึงคือ
สวัสดีครับ
กำลังใจก็สำคัญครับกำลังใจที่พวกเรามาด้วย
อันนี้พี่นิรันดร์นะครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ สวัสดีครับ
ได้นี่ อบจ ครับพรรคประชาชนครับใช่ครับใช่ครับ
วันที่1
เป็นพรรคผมพูดเลยเป็นพรรคแรกลงมาชัดๆเลยเนี่ยพรรคเนี่ยพรรคแรกมา
ขออนุญาตนะครับ พี่รันเดี๋ยวเล่าภาพรวมของที่สงขลานิดนึงครับ
ครับ สงขลาตอนนี้ฝนตกมาติดต่อเนื่องนะครับหนักเบาสลับกันนะครับก็ ประมาณสัก1 สัปดาห์แล้วนะครับซึ่งบางจุดนะครับจุดที่วิกฤตจริงๆในสงขลาก็จะมีที่ห้าแยกแก่งยอนะครับที่ทางผู้หวังนะครับทางนี้มาทั้งหมดทางมาชนะนะครับแต่ทุกที่เนื่องจากว่าสงขลาเนี่ยน้ำเหนือจะไหลบ่านะครับมาจาก เทพาสะบ้าย้อยสะเดานะครับก็จะลงผ่านในตัวเมืองทั้งหมดนะครับอย่างชนะวันนี้ที่ผมนั่งมาเนี่ยนะครับผมมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็มีน้ำท่วม มาจากนากวีนะครับเป็นหลักเลยตรงนี้จะเป็นทางผ่านของน้ำที่จะลงทะเลนะครับแล้วน้ำณวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยก็ลดลงบ้างนะครับเมื่อวานนี้ร้านค้าขายแถวนี้ผมมาก็อยู่ที่ประมาณเข่านะครับแต่ข้างในนี้ประมาณเอวถึงคอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางนี้เป็นทางไหลผ่านของน้ำนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยอมรับว่า เมื่อกี้ได้คุยกับชาวบ้านเนี่ยนะครับก็บอกว่า12 ปีแล้วครับกว่าที่จะท่วมได้ถึงวันนี้หมายถึงว่าขนาดที่มันหนักที่สุดภายในรอบ 12 ปีเนี่ยนะครับตอนนี้พวกเราเองก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับทางพรรคประชาชนสงขลาก็พยายามที่จะ เรียกว่าในเครือข่ายของเราก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับ เวลาพี่น้องประชาชนโทรมาเราก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งวันนี้หน่วยงานนะครับทางปลัดอำเภอนะครับทางเทศบาลบ้านนาจุดต่างๆก็พยายามที่จะประสานนะครับทางนี้ก็อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าก็เข้าใจนะครับเข้าใจในความเดือดร้อนแต่ว่า ด้วยจำนวนที่ปริมาณพื้นที่ที่มันกว้างมากจำนวนคนเยอะนะครับก็อาจจะช่วยเหลือกันไม่ทันท่วงทีบ้างนะครับแต่ตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ เดินออกมานะครับโดยใช้เรือของมูลนิธิบ้างนะครับเมื่อกี้มาจากกระบี่มาจากสุราษฎร์นะครับมาจากตรังนะครับก็มาที่จะนำพี่น้องประชาชนมาหาวัตถุดิบไปปรุงนะครับตอนนี้ก็ให้กำลังใจนะครับซึ่งพวกเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการช่วยเหลือดูแลนะครับทางหัวหน้านะครับทางสสนะครับมาก็ให้กำลังใจกันเพื่อมาเยี่ยมเยือนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวเยี่ยมทางศูนย์ตรงนี้นิดนึงครับทางปลัดอำเภอเพิ่งจะมาตั้งเป็นศูนย์ประสานงานนะครับก็เพราะว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่ก็พยายามตั้งศูนย์แบบนี้ประสานกันอยู่ครับ เมื่อสักครู่เราก็เอาอุปกรณ์เอาเสื้อชูชีพมาสนับสนุนที่ศูนย์บางส่วนครับเพราะว่าได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าเรือก็ขาดนะครับเสื้อชูชีพก็ยังขาดนะครับทำให้พื้นที่ที่อยู่รอบนอกเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะยังเข้าไปช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่นะครับตอนนี้ก็พอสนับสนุนอะไรที่เราพอสนับสนุนได้ก็ประสานไปนะครับ ในส่วนของการคาดการณ์ของก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับตอนนี้ก็ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติไปแล้วทั้งจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็สงขลาด้วยนะครับรวมถึงเมื่อคืนก็มีการยกธงแดงแล้วคำว่ายกธงแดงหมายถึงว่าให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยยกของแล้วก็เตรียมอพยพไปที่ศูนย์พักพิงแล้วตอนนี้ปัญหาที่เราเจอในพื้นที่ก็คือบางทีชาวบ้านได้รับแจ้งเตือนแต่ไม่รู้ว่าต้องปฏิบัติตัวตรงไหนต้องย้ายไปที่ศูนย์พักพิงตรงไหนนะครับวันนี้นอกจากผมเนี่ยก็มีสสป๊อปนะครับจากนครสวรรค์กรรมาธิการน้ำนะครับฉะนั้นสสเจตนะครับปทุมธานีแล้วก็ลงพื้นที่ติดตามด้วยกันระหว่างเดินทางมานี่พี่ป๊อปเปิดโน้ตบุ๊กให้ดูตลอด
ใช่ใช่ก็ จุดนี้ฮะจุดที่ จุดนี้เรียกจะนะที่บ้านนาง
ครับ
ครับ ตอนนี้สถานการณ์คือน้ำล้นตลิ่งที่เมตร56 เซนครับเป็นข้อเป็นใช่
ดูจอนิดนึง แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูใน
อ๋อใช่ ครับ
เว็บได้เลยนะครับ
ก็ฝากเขาไปติดตามนะครับอันนี้ทะเลสาบสงขลาที่เราเดินทางเนี่ยเดิมทีจะมาถนนเส้น 43